เกดสวัสดีค่ะ เกดสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ มื้อนี้นะคะก็มาพบกับเกดอีกเช่นเคยนะคะเนาะ มื้อนี้นะคะ เกดก็สิสรุปนะคะ ทุกสำนักทุกอาจารย์นะคะ ในคลิปนี้คลิปเดียวนะคะ มาต้อนพี่ต้อนน้องนะคะ ท่านใดนะคะที่ยังบ่เข้าไปรับชมนะคะ ก็เข้ามาเบิ่งในคลิปนี้คลิปเดียวก็ได้นะคะ หวยดังนะคะ ทุกสำนักนะคะ ก็หลายสำนักนะคะ ที่เกดได้เอามาลงให้นะคะเนาะ ค่ะ ฮ้อนอากาศตอนเช้านะคะ ก็ฮ้อนๆ จักหน่อยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้สองมื้อสามมื้อแล้วนะคะ ฮ้อนนะคะเนาะ มันฮ้อนนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วนะคะ เกดก็ฝากนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้กับทางช่องแม่เกดพาโชคด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อสิบ่ได้พลาดนะคะ ตัวเลขเด็ดๆ แนวทางดีๆ จากทางช่องเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ สั่งครีมนะคะ แคลเซียมนะคะ ของเจ๊แดงนะคะ ก็ทักแอดเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ 0821059843 นะคะ ฮ้อน อากาศฮ้อนนะคะ ค่ะ ที่เกดได้แปะเบอร์โทรนะคะ ที่หน้าจอนี่นะคะ ก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะเนาะ ค่ะ การบ่เสียเวลานะคะ เฮาสิมาเบิ่งแนวทางไปพร้อมๆ กันเลยนะคะ ว่ามีสำนักใดบ้างนะคะ ที่เกดได้เอามาลงให้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮาเข้ามาเบิ่งไปพร้อมๆ กันแล้วกันนะคะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็เป็นของปู่ 72 นั่นเองนะคะ นี่แหละค่ะ บนนะคะ ปู่ก็ให้มานะคะเนาะ 6 กับ 7 นะคะ ล่างนะคะ ให้มา 2 กับ 1 นะคะท่านผู้ชม บนล่าง 7 8 9 นะคะ จับคู่ให้ที่ 71 81 91 72 82 92 นะคะ เด่นที่ 81 นะคะท่านผู้ชม แล้วก็เลขบนนะคะ มี 61 71 62 72 นะคะ แล้วก็เลขสามตัวนะคะ 872 6 862 นะคะท่านผู้ชม นี่แหละค่ะ แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งเลยนะคะ เกดก็สิไปแบบอย่างไวนะคะเนาะ ท่านใดนะคะที่เห็นแล้วนะคะ ก็รีบแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะ ก็ท่านใดที่แคปหน้าจอบ่ได้นะคะ แคปหน้าจอบ่เป็นนะคะ ก็เอาปากกานะคะ ปากกากับสมุดนะคะ มาจดไว้เด้อแม่เด้อนะคะ ค่ะ ค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ เป็นเลขของปู่เฒ่านะคะ วาลิตนะคะ ค่ะ ปู่ก็ให้มานะคะ 927 694 308 361 นะคะ นะคะ ที่ขีดไว้นะคะ ที่ขีดไว้นี้นี่นะคะ ก็เป็นโตเด่นนะคะ ของปู่นะคะเนาะ นะคะ เลขล่างนะคะ มี 27 นะคะ 94 นะคะ 08 61 นะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ ก็แคปหน้าจอไว้ก็แล้วกันนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นแนวทางนะคะ ของปู่จอมปลวกนะคะ ปู่ก็ให้เลขวิ่งนะคะ 7 จับคู่ 72 73 74 เลข 3 ตัวกับ 472 372 นะคะท่านผู้ชม ที่วงกลมไว้นี่นะคะ ก็เป็นตัวเด่นของปู่เนาะค่ะเนาะ นะคะ ก็แคปหน้าจอไว้ก็แล้วกันนะคะ ต่อมานะคะ เป็นแนวทางนะคะ ของครูบานะคะ เลขติดของครูบานี่บ่หลุดนะคะเนาะ บ่หลุดเลยนะคะ ค่ะ ก็มี 901 นะคะ แต่ว่าให้วิ่งมา 7 นะคะ ที่ 7 นะคะ นะคะ จับคู่ให้นะคะ 70 71 79 60 61 69 30 31 39 นะคะ แต่ว่าโค้งสุดท้ายของครูบาบ้านโนนนะคะ นี่นะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ ก็ตัดที่ 3 ออกนะคะ ตัดที่ 3 ออกนะคะ ให้เหลือแค่สองหลักแค่นั้น คือหลัก 7 กับหลัก 6 นะคะ เนี่ยค่ะ โค้งสุดท้ายนะคะ แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งเลยนะคะ ให้เด่นนะคะ คือ 79 กับ 71 นะคะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งเลยนะคะ ต่อมานะคะ เป็นแนวทางนะคะ ของคุณแม่ขวัญนะคะ ของคุณแม่ขวัญนะคะเนาะ เนี่ยค่ะ ให้มานะคะ 742 274 816 472 นะคะ แล้วก็ 250 นะคะ เลขล่างนะคะ มี 75 19 นะคะ นะคะ แล้วก็เลขของ พอ อบต. นะคะ ของ พอ ต. นะคะ ที่ยังบ่เคยหลุดนะคะ เกดเพิ่งตามเป็นงวดแรกนะคะ ก็ให้มาบนนะคะ ให้ติดนะคะ มี 5 6 7 ล่างมี 1 กับ 2 3 นะคะ จับคู่ให้ตัวเดียวก็คือ 62 นะคะท่านผู้ชมนะคะ เลขของ พอ อบต. เนาะค่ะเนาะ แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งเลยนะคะ เพราะว่าเกดเพิ่งได้ตามแนวทางนะคะ เป็นครั้งแรกนะคะ แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งเลยนะคะ ต่อมานะคะ เป็นของพ่อแค่นะคะ พ่อน้องแค่นะคะ ให้วิ่ง 7 มาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ผู้ใดมักตัวใดนะคะ ก็รีบเอาไปจับใส่กันกับตัวที่เอฟซีมักเลยนะคะ จับคู่ให้นะคะ มีแต่สามตัวเนาะค่ะเนาะ ก็ 272 นะคะ 107 289 289 นี่เป็นเลขของลูกสาวนะคะ ที่โทรมานะคะ เพิ่นก็ถูกมาตลอดเนาะค่ะ ก็เลยเอามาฝากเอฟซีเป็นแนวทางก็แล้วกันนะคะ ก็ 093 นะคะ นี่ละค่ะ แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งเลยนะคะ ต่อมานะคะ เป็นแนวทางนะคะ ของวัดศรีดารามนะคะ ที่เจ๊แดงนะคะ เพิ่นได้ไปรำบวงสรวงนะคะ แก้บนนะคะ ถืกเลข 83 นะคะ เป็นล้านนะคะ งวดนี้นะคะ เลข 53 นี่นะคะ คุณแม่ขวัญนะคะ ได้มานะคะ ว่าปู่บอก 53 ตัวเดียวนะคะ ค่ะ จุดธูปนะคะ 512 825 นะคะ 825 นี่เป็นแนวทางนะคะ ของพี่น้องนะคะ เพิ่นได้มาฝากกันนะคะเนาะ นี่นะคะ แคปหน้าจอไว้เถาเบิ่งเลยนะคะ ต่อมานะคะ เป็นของพระอาจารย์นะคะ ท้าวเวสสุวรรณลำพูนนะคะ ให้มานะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ ให้มา 422 นะคะท่านผู้ชมนะคะ งวดนี้ให้นะคะ 440 439 438 นะคะ นะคะ แคปหน้าจอไว้เถาเบิ่งเลยนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นแนวทางนะคะ ของคุณพ่อนะคะ เจริญศิลป์นะคะ สูตรตรงนะคะ สูตรตรงๆ ไม่ต้องกลับนะคะ หลักหน่วยบนนะคะ คุณพ่อให้มานะคะ 246 นะคะ นี่นะคะ 246 บน 26 24 28 92 94 96 72 74 78 นะคะ นะคะ ขีดไว้นี่นะคะ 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 เป็นตัวเด่นนะคะ ของคุณพ่อนะคะเนาะ ค่ะ แล้วก็เลขล่างนะคะ ติด 3 กับ 5 นะคะ จับคู่ 56 57 58 3 36 37 38 นะคะ แต่ว่าคุณพ่อเพิ่นให้เน้นที่หลัก 5 นะคะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ แคปหน้าจอไว้เถาเบิ่งเลยนะคะ แนวทางนะคะ ของคุณพ่อเจริญศิลป์นะคะเนาะ ค่ะ ก็มีโอกาสนะคะ เดี๋ยวเกดสิได้ไปสัมภาษณ์คุณพ่อโตต่อโตเลยนะคะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้เถาเบิ่งเลยนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ เป็นเลขแนวทางนะคะ ของปู่บุรีรัมย์นะคะ ปู่ 62 นั่นเองนะคะ ที่ให้มานะคะ บนล่างนะคะ ให้ 527 57 52 72 วิ่งที่ 5 นะคะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้เถาเบิ่งเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ เป็นเลขของแม่ใบนะคะ ฝันแม่นนะคะ เนี่ยค่ะ ให้ 59 95 นะคะเนาะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้เถาเบิ่งเลยนะคะ แนวทางนะคะ ของคุณแม่ใบนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นแนวทางนะคะ ของเซียนประโคนชัยนะคะ เนี่ยค่ะ ให้เลขวิ่งมานะคะ 079 นะคะ 079 แล้วก็ 70 72 75 นะคะ ที่ขีดไว้นี่นะคะ เป็น 75 นะคะ เป็นตัวเด่นนะคะ ของเซียนประโคนชัยนะคะ จับคู่ 975 840 970 นะคะ แคปหน้าจอไว้เถาเบิ่งเลยนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นแนวทางนะคะของพี่ชุมแพนะคะ ขอนแก่นนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ เข้าบนเข้าล่างกันเลยทีเดียวนะคะ บนให้วิ่งนะคะ 9 กับ 7 นะคะ ตัวเด่นนะคะ คือ 9 นะคะ เลขล่างให้วิ่ง 8 กับ 6 เด่นที่ 8 นะคะคุณผู้ชม จับคู่คือ 92 62 73 89 นะคะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ ต่อมานะคะ เป็นแนวทางนะคะของอาจารย์ลาวานะคะ หนองคายเนาะค่ะเนาะ นะคะ เลขติดนะคะ คันบ่มีภายในสี่ตัวนี้นะคะ ห้ามซื้อนะคะ เพราะว่าเลขติดของอาจารย์นะคะ น้อยสุดนะคะ ที่จะหลุดนะคะ แต่ว่าจับคู่ให้หลุดนะคะ ให้มานะคะ 4 7 9 8 นะคะ ตัวเด่นนะคะ คือ 7 กับ 9 นะคะ จับคู่นะคะ 73 82 40 92 48 97 74 78 49 แล้วก็ 98 นะคะ บนล่างนะคะ นี่แหละค่ะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ ตัวเด่นก็คือ 82 92 แล้วก็ 49 นะคะคุณผู้ชม แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ต่อมานะคะ เป็นของปู่หนองหลักนะคะ ปู่หนองหลักนะคะ ปู่สายตัดนะคะท่านผู้ชมเนี่ยค่ะ ล่างนะคะให้ 913 จับคู่ 96 97 98 16 17 18 36 37 38 นะคะ ตัวเด่นก็คือหลัก 7 นะคะ โอ้ ท้าย 7 นะคะ 97 17 37 นะคะ เด่นที่ 7 นะคะ ดับ 6 เนาะค่ะท่านผู้ชมนะคะ ปู่สายตัดนะคะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ เป็นแนวทางนะคะ ของปู่กู่แก้วนะคะ ค่ะ บนวิ่ง 2 กับ 7 เน้นที่ 7 นะคะ จับคู่ 472 372 72 73 74 ล่างวิ่ง 8 กับ 5 จับคู่ 58 57 68 นะคะ ค่ะ ตัวที่วงกลมไว้นะคะ เป็นตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นของปู่นะคะเนาะ ก็แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นเลขของคุณพ่อนะคะ คุณพ่อศรีนะคะ เลขวิ่งนะคะ เข้ามาหลายงวดติดแล้วนะคะ ที่คุณพ่อเพิ่นจับคู่ให้นะคะ งวดนี้นะคะ เอาไปไว้ถ่าแนมเบิ่งนะคะเนาะ เลขติดของคุณพ่อก็มี 6 กับ 7 กับ 8 นะคะ ให้วิ่งนะคะ เน้นที่ 7 นะคะ เน้นที่ 7 นะคะ จับคู่ให้นะคะ ก็คือ 73 75 82 79 นะคะ จับคู่นะคะ ก็คือ 672 นะคะท่านผู้ชมนะคะ แต่ว่าก็มีตัวเลขที่เพิ่มเติมมานะคะ ที่เกดได้ลงให้เมื่อวานนี้นะคะ เดี๋ยวเกดลงให้นะคะเนาะ ค่ะ เพิ่มเติมมานะคะ ก็คือ 73 นะคะ เพิ่มเติมมา 73 นะคะ อายุของคุณพ่อนะคะ ที่คุณพ่อเพิ่นได้ฝันนะคะ ฝันว่าได้เหาะเนาะค่ะ 68 ปีนะคะ คันคุณพ่อว่า 72 มันดังคักนะคะ ก็ย้านมา 82 เนาะค่ะท่านผู้ชมนะคะ ค่ะ ก็เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้ทะเบิ่งเลยนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ เป็นเลขของคุณพ่อตานะคะ เลขบักเขือนะคะเนาะ เลขของคนที่ฝาโลงนะคะ เพิ่นได้มานะคะ 093063 นะคะ จับคู่ให้ก็คือ 93 กับ 63 นะคะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้ทะเบิ่งเลยนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ เพราะว่าคุณพ่อตาเพิ่นไปงานขาวดำเนาะค่ะ เพิ่นได้แนวทางมาให้นะคะ ก็เลยรีบมาเอามาลงให้ FC นะคะเนาะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ เป็นแนวทางนะคะ ของพระอาจารย์ต้นเศรษฐีนะคะ เลขล็อกพารวยนะคะ ค่ะ ก็จับคู่ให้นะคะ 18 48 78 27 58 86 38 68 97 07 นะคะ ตัวที่ขีดไว้นะคะ เป็นตัวเด่นนะคะ ของพระอาจารย์ต้นเศรษฐีนะคะ แล้วก็สูตรพิชิตความรวยนะคะ บนล่างให้ 3 นะคะ จับคู่ 36 37 93 03 นะคะ ที่ขีดไว้นะคะ เป็นตัวเด่นนะคะเนาะ แล้วก็สูตรบนนะคะ มี 26 27 36 37 นะคะ แคปหน้าจอไว้ทะเบิ่งเลยนะคะ แนวทางนะคะ ของพระอาจารย์ต้นเศรษฐีนะคะ ค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ เป็นเลขซองนะคะเนาะ เลขซองนะคะ เลขซอง 60,000 นะคะ งวดที่ผ่านมากับเขานะคะ ให้ล่าง 5 กับ 3 มาหนึ่งตัว เลขซอง 500,000 นี่ 9 กับ 6 มาหนึ่งตัวนะคะ แคปหน้าจอไว้ทะเบิ่งเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นแนวทางนะคะ ของปู่ 38 นะคะ ห้าตัวมาสองตัวนะคะ มี 380 57 นะคะ หลักร้อยของปู่นะคะ ก็ 1 กับ 6 หลัก 10 7 กับ 8 จับคู่ 70 80 73 75 นะคะ นี่แหละค่ะ แล้วก็เลขสามตัว 670 680 เลขล่างติด 1 กับ 2 กับ 3 นะคะ จับคู่ 91 31 93 36 ตัวกันตัวรองนะคะ ก็คือ 56 นะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นแนวทางนะคะ ของปู่ปริศนานะคะ ปู่ให้มานะคะ 954 704 เลขหลังเต่านะคะ ก็คือ 447 นะคะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นแนวทางนะคะ ของ FC นะคะ ขอนแก่นนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่ 4 แล้วนะคะ ที่เกดได้เอามาลงให้นะคะเนาะ เป็นงวดที่ 4 แล้ว จับคู่ 05 94 83 72 61 69 นะคะ แคปหน้าจอไว้ทะเบิ่งเลยนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ ของปู่ทุ่งฝนนะคะเนาะ ของปู่ทุ่งฝนให้มานะคะ จับคู่ ให้ตัวเด่นมานะคะ 357 789 จับคู่ 35 39 57 58 59 77 79 73 เลขความฝันนะคะ ของปู่ก็คือ 277 นะคะ เลขดับคู่ 05 27 49 61 นะคะ เนี่ยค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ เป็นแนวทางนะคะ ของปู่ 578 นะคะ ชุดเต็มนะคะ ที่เกดได้เอาลงให้ก่อนหน้านี้นะคะ ชุดเต็มปู่ก็ให้มา 93 39 53 35 62 26 68 86 จับคู่ 453 435 นะคะ โค้งสุดท้ายของปู่นะคะ ปู่ก็ให้มาล่างตัวเดียวนะคะ ก็คือ 62 นะคะท่านผู้ชม 62 26 แค่นั้นนะคะ แคปหน้าจอไว้ทะเบิ่งเลยนะคะ ค่ะ นี่แหละค่ะ โค้งสุดท้ายของปู่เนาะค่ะเนาะ นะคะ บนปู่ก็ให้มา 9 กับ 7 นะคะ หลักหน่วยคือ 3 นะคะ จับคู่ 473 573 073 973 593 093 493 นะคะ ก็คือบนมี 93 กับ 73 แค่นั้นนะคะ ล่างก็คือ 62 นะคะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ ชุดเลขลับนะคะ ชุดเลขลับนะคะ ที่สรุปให้แล้วนะคะ สรุปให้แล้วนะคะ นี่แหละค่ะ คัดแล้วนะคะ คัดพิเศษนะคะ เด่น 12 นะคะ 12 17 19 37 ตัวรองนะคะ 10 16 18 87 28 แล้วก็ตัวกันนะคะ ก็คือ 27 36 80 นะคะ แคปหน้าจอไว้ทะเบิ่งเลยนะคะ ชุดลับเลขเด็ดนะคะ ยังบ่เคยหลุดนะคะ ยังบ่เคยพลาดนะคะคุณผู้ชม แคปหน้าจอไว้ทะเบิ่งเลยนะคะ ค่ะ ที่เกดได้ลงให้นะคะเนาะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้ทะเบิ่งเลยนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ เป็นตัวเลขนะคะ ของพี่สุเมฆ น้ำโสมนะคะ บนล่างนะคะ 7 กับ 1 จับคู่ 71 72 74 61 62 64 เลขสามคู่สามโตนะคะ มี 571 672 471 นะคะ วงกลมให้คือ 71 นะคะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้ทะเบิ่งเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ พากันแคปทันกันบ่น้อเนาะค่ะ ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็มีแค่นี้นะคะ ที่เกดได้เอามาต้อนพี่ต้อนน้องนะคะ ท่านใดชอบนะคะ แนวทางใดนะคะ ก็รีบไปหาจับซื้อเลยเนาะค่ะ เพราะว่าเกดได้เอามาลงให้นะคะ ถูกอกถูกใจกันบ่เนาะค่ะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้ทะเบิ่งเลยนะคะ ทุกสำนักทุกอาจารย์นะคะ รวมในคลิปนี้คลิปเดียวเท่านั้นนะคะ ท่านใดที่ยังบ่ได้เข้าไปเบิ่งในคลิปนะคะ ย้อนหลังนะคะ ก็เบิ่งในคลิปนี้คลิปเดียวก็ได้นะคะ มื้ออื่นนี่นะคะ เลขก็ออกแล้วนะคะ เกดก็ขอให้เอฟซีของเกดทุกคนทุกท่าน พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ ขอให้ถูกหวยรวยไปด้วยกันนะคะ งวดวันที่ 1 กันยายน 2565 นี่นะคะ ขอให้โชคๆ หมานๆ รวยๆ เด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆ ไปก็แล้วกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ